ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวงนะครับ ใครอยากดูดวงแบบส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อมีไว้ให้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำนายไพ่กัน เรามากดหัวใจกดติดตาม กดแชร์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในตอนนี้ถึงแม้จะมีเข้ามาแต่มันก็กำลังจะผ่านไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการงาน การเงินหรือความรัก จะเริ่มคลี่คลายกลายเป็นสิ่งที่ดีกำลังจะเข้ามา มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีช่องทางต่างๆ เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักก็จะปรับความเข้าใจกันได้ คนโสดจะมีแฟน คนไม่ชัดเจนจะชัดเจนเพิ่มมากขึ้น ถือว่าทุกคนมีดวงสมพงษ์กับอาจารย์และไพ่มากๆเลยนะครับ นับจากนี้ไปขอให้มีแต่สิ่งที่ดี คนที่ดี โอกาสที่ดีเข้ามากันทุกคนเลยนะครับ